ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านติ้วอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์เอมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมและการมอบหนังสืออนุญาตให้แก่เกษตรกรเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง โดยมีนางสาวคณีรสโพเจริญปฏิรูปที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยนายอำเภอหล่มสักหัวหน้าส่วนราชการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านติ้วและประชาชนที่เข้ารับหนังสืออนุญาตเกษตรกรเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินเข้าร่วมนางสาวคณีรสโพเจริญปฏิรูปที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าสปก.เพชรบูรณ์ได้รับมอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติที่มีสภาพป่าเสื่อมโทรมมาจากกรมป่าไม้เพื่อมาดำเนินการตามกระบวนการปฏิรูปที่ดินโดยกำหนดประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดินรวมเก้าอำเภอได้แก่อำเภอหล่มเก่าหล่มสักอำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีศรีเทพวังโป่งและอำเภอชนแดนในพื้นที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่ ไร่ พื้นที่กันคืน สามแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ไร่ เก้า ตารางวา และสปก.ได้จัดซื้อที่เอกชนเนื้อที่ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ รวมพื้นที่ดำเนินการประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ไร่ เก้าสิบเอ็ด ตารางวา ปฏิรูปที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต่อว่าสำหรับในเขตพื้นที่ของอำเภอหล่มสักนั้นมีพื้นที่ประกาศเขตปฏิรูปที่ดิน เจ็ด ตำบลมีพื้นที่ดำเนินการ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ไร่ เก้าสิบหก ตารางวา ดำเนินการจัดที่ดินไปแล้ว สองพันสามร้อย ราย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า แปลง ในเนื้อที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ไร่ คงเหลือพื้นที่ยังไม่จัดการที่ดินจำนวน ห้าร้อยยี่สิบสี่ ไร่ เก้าสิบหก ตารางวา ซึ่งในวันนี้เป็นการอบรมและมอบหนังสืออนุญาตให้แก่เกษตรกรเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ในพื้นที่ตำบลบ้านติ้วอำเภอหล่มสักจำนวน สี่ร้อย รายเพื่อให้ความรู้การใช้ประโยชน์ที่ดินสนับสนุนให้เกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกินหรือมีเพียงเล็กน้อยไม่เพียงพอแก่การประกอบเกษตรกรรมได้มีโอกาสเป็นเจ้าของที่ดินทำกินเป็นของตัวเองและตกทอดไปชั่วลูกชั่วหลานทั้งนี้ผู้ที่สามารถยื่นขอเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินจะต้องมีสัญชาติไทยบรรลุนิติภาวะและเป็นหัวหน้าครอบครัวมีความประพฤติที่ดีซื่อสัตย์สุจริตมีร่างกายที่สมบูรณ์ขยันแข็งแรงและสามารถประกอบการเกษตรได้ไม่เป็นคนวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบไม่มีที่ดินเพื่อประกอบเกษตรกรรมเป็นของตัวเองหรือของบุคคลในครอบครัวเดียวกันหรือมีที่ดินเพียงเล็กน้อยแต่ไม่เพียงพอแก่การประกอบเกษตรกรรมเพื่อเลี้ยงชีพและเป็นผู้ยินยอมปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับและเงื่อนไขที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดเป็นผู้กำหนด ที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีตำบลสระประดู่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นางสาวอรดีใจชื่นผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีเปิดเผยว่าสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนนโยบายในการแก้ไขฟื้นฟูและป้องกันอาชญากรรมในชุมชนโดยเฉพาะปัญหาภัยจากยาเสพติดซึ่งพบว่าในปัจจุบันปัญหาดังกล่าวเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะการแพร่ระบาดของยาบ้ายาไอซ์และเฮโรอีนซึ่งมีการพบแพร่ระบาดในกลุ่มเด็กและเยาวชนเป็นจำนวนที่สูงขึ้นดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยและความสงบสุขในสังคมสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีจึงจัดโครงการประชารัฐร่วมใจรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้กระทำผิดได้มีส่วนร่วมในการทำงานบริการสังคมรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติดเป็นการประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดอันเป็นสิ่งทำลายชีวิตจากตนเองครอบครัวและสังคมและเป็นการบูรณาการร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนในการขับเคลื่อนและสร้างความเข้มแข็งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนไทยให้ห่างไกลจากยาเสพติดส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการป้องกันอาชญากรรมและสร้างความปลอดภัยให้กับชุมชนเพื่อลดการกระทำผิดซ้ำและพัฒนาพฤตินิสัยของผู้กระทำความผิดเพื่อคืนคนดีสู่สังคมโดยกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้กระทำความผิดที่อยู่ในระหว่างการคุมความประพฤติรวมทั้งอาสาสมัครคุมประพฤติหน่วยงานภาคีและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคุมประพฤติที่เข้าร่วมโครงการจำนวน หกสิบ คน ที่วัดประชาบำรุงตำบลห้วยโป่งอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ทางหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมูลนิธิพอสวประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พอสวโดยมีทันตแพทย์จากโรงพยาบาลเพชรบูรณ์มาตรวจรักษาโรคทางทันตกรรมให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลห้วยโป่งซึ่งให้บริการด้านการถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนซึ่งการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พอสวประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ในครั้งนี้มุ่งให้บริการและเฝ้าระวังทางทันตสุขภาพเพื่อแก้ปัญหาด้านทันตสุขภาพลดการเกิดโรคฟันผุในฟันแท้และฟันน้ำนมทำให้ประชาชนผู้สูงอายุได้รับการดูแลเอาใจใส่เรื่องสุขภาพในช่องปากอย่างถูกวิธี อีกทั้งเพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ทรงห่วงใยสุขภาพของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารรวมถึงให้บริการตรวจวัดความดันโลหิตและให้ความรู้เรื่องของการดูแลสุขภาพในผู้สูงอายุอีกด้วยซึ่งมีคณะแพทย์จากโรงพยาบาลเพชรบูรณ์โรงพยาบาลหนองไผ่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยโป่งและอสมตำบลห้วยโป่งนายทองวานเสนานุชกำนันตำบลห้วยโป่งผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันเข้าร่วมและมีประชาชนในพื้นที่เข้ารับบริการจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน
ไม่มีใครเหมือนใคร แต่ทุกคนมีคลาสได้เหมือนกัน ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid ชีวิตมีคลาส Smart ไปอีกขั้น
ถ้าต้องการกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพดสองครั้งจะมีค่าอะไรบ้าง ก็มีค่ายาคุมค่ายาฆ่าค่าตัวลุงเขียว เพื่อนลุงเขียวญาติลุงเขียวแล้วก็ค่าจ้างค่าข้าวค่าน้ำค่าโน่นค่านี่ค่าละโอ้ยอะไรกันนะกันหนา
กว่าจะได้ค่าหญ้าเนี่ย <laughs> โดนไปหลายค่าเลย ขอแนะนำคลีโอโปรสารกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพดยุคใหม่ ไม่ต้องคุม ไม่ต้องไล่ร่อง ไม่ต้องฉีดสองครั้งกำจัดได้ทั้งใบแคบใบกว้างคลีโอโปรสาดทับได้ ใช้ครั้งเดียว เจียไตรับประกันคุณภาพ
เกิดอุบัติเหตุเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ นอกจากจะเกิดความเสียหายแล้ว ยังเสียเวลาอีกด้วย ไหนจะเคลียร์กับคู่กรณี ไหนจะเรียกประกัน ไหนจะแจ้งตำรวจ วุ่นวายไปหมด ข่าวดี ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นด้วย มีเคลม แอปพลิเคชันใหม่จากคปภ.ที่จะทำให้เราสามารถจัดการกับความวุ่นวาย หลังเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆ โดยสามารถดาวน์โหลดฟรีได้ทั้งระบบ iOS และ Android ใช้งานครั้งแรกให้สมัครลงทะเบียน และกรอกข้อมูลทุกอย่างให้ครบ เช่น ชื่อ รุ่นรถ ทะเบียนรถ และข้อมูลการประกันภัย หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น ให้ใช้แอปพลิเคชัน ถ่ายภาพบรรยากาศบริเวณที่เกิดเหตุโดยรอบ ให้เห็นทั้งรถเราและรถคู่กรณี และถ่ายภาพความเสียหายที่เกิดจากอุบัติเหตุ เช่น รอยแตก รอยยุบ รอยถลอก หรือรอยบุบเป็นต้น แล้วระบบจะให้เราแลกกันสแกน คิว อาร์ Code เพื่ออัปเดตข้อมูลกับคู่กรณี ซึ่งระบบจะทำการแจ้งตำรวจและแจ้งบริษัทประกันภัยที่ลงทะเบียนไว้ ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ตำรวจและบริษัทประกันภัย สามารถย้ายรถไปจอดที่ไหล่ทาง เพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหาการจราจร เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว แอปพลิเคชันมีเคลมจากคปภ.คลิกเดียว ฉับไว อุ่นใจประกันมา คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
ผมเลิกแล้วครับ ผมเลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ ไทยแลนด์ยุค สี่จุดศูนย์ นวัตกรรมต้องมุ่งไปสู่จุดหมาย บริการรวดเร็วทันใจทุกหน่วยงานจัดให้ได้เลยฟรีฟรี
ใช้บัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องถ่ายสำเนาสบายสบายเลิกใช้สำเนาดีกว่าไม่เสียเวลาสิ้นเปลืองวุ่นวาย
เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ ปรับตัวโลกดิจิทัลคนไทยไม่เดือดร้อนแบกสำเนามากมาย เพราะภาครัฐเขาหยุดใช้กระดาษเพื่อผลประโยชน์ของชาติ พี่น้องโอเคไหม ถือบัตรประชาชนหนึ่งใบทำธุรกรรมที่ไหนก็ได้ ติดต่อรวดเร็วว่องไวกับหน่วยงานรัฐที่เราเชื่อถือหมดยุคนั่งถ่ายสำเนามันเชยมันเอาพอแล้วไม่มือ วันนี้ภาครัฐเลยรื้อระบบสำเนาให้มันหมดไป ปักหมุดโครงการนำร่องอยากให้พี่น้องหน้าตาสดใส บริการทุกไลฟ์สไตล์รัฐเขาจัดให้เต็มใจทันที ไม่ต้องนั่งรอเป็นวันเหมือนวันก่อนๆแล้วนะคุณพี่ ยกเลิกไปเลยก็ดีระบบสำเนาไม่เอามันเปลือง เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ
โอ้ยเฒ่าจักก็เป็นจังไดดอกปีเนี่ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็จักก็สิเป็นตาได้หมากได้ผลบ่โอ้ยเป็นจังไดน้อ
ก็นั่นแหล้วซุมื้อนี้อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาข้อยก็คิดยากอยู่นี่เฒ่า
แม่นติล่ะจักก็สิน้ำท่วมจักก็สิฝนแล้งจักก็สิโรคระบาดจักสิเฮ็ดจังไดระบาดตานี้
ดีบ่ดีนี่ข้อยว่าหิมะสิตกพร้อมเด้เฒ่า
นั่นเป็นจังซั่นตัวอีกอ่ะ
โอ้ยเฮ็ดนาปีนี้สิขาดทุนหรือได้กำไรน้อข้อยละคิดหนัก
ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะเราสามารถบริหารความเสี่ยงด้วยการทำประกันภัยข้าวนาปี ฟรีสำหรับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสสำหรับเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสจ่ายเพียง สามสิบสี่ บาทต่อไร่สำหรับเกษตรกรที่ต้องการความคุ้มครองเพิ่มเติม สามารถจ่ายเพิ่มตามระดับความเสี่ยงของพื้นที่ได้ ดังนี้ พื้นที่เสี่ยงต่ำจ่ายเพิ่ม ห้า บาทต่อไร่ พื้นที่เสี่ยงปานกลางจ่ายเพิ่ม สิบห้า บาทต่อไร่ และพื้นที่เสี่ยงสูงจ่ายเพิ่ม ยี่สิบห้า บาทต่อไร่ โดยคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากภัยน้ำท่วม หรือฝนตกหนัก ภัยแล้ง ฝนแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง ลมพายุ หรือพายุไต้ฝุ่น ภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็ง ลูกเห็บ ไฟไหม้ และภัยจากช้างป่า ความคุ้มครองพื้นฐาน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม สองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ ในกรณีที่ความเสียหายเกิดจากศัตรูพืชหรือโรคระบาด ความคุ้มครองพื้นฐาน หกร้อยสามสิบ บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเงื่อนไขความคุ้มครองและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคปภ.หรือติดต่อสำนักงานคปภ.ใกล้บ้านนะครับ
โอ้ยมันมีจังซี่อยู่ติ
คันมีจั่งซี้มันก็หายห่วง
คปภ.คุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเฮา
คปภคุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเรา
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
ในเวลาต่อมา
เฒ่า หลังจากเคี่ยวข้าวแล้วนี่ข้อยว่าสิปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อหารายได้เสริม เจ้าว่าเป็นจั่งใดเฒ่า คือบ่
โอ้ยมันสิคือบ่เฒ่ามันสิได้ผลบ่มันสิมีน้ำมีท่าอยู่ใดมาโหดมันสิบ่ตายขาดทุนเบิดบ่
เออแม่นล่ะเนาะหืมแต่ตอนที่เฮาปลูกข้าวนาปีนั่นเขาก็ยังมีประกันภัยข้าวนาปีอยู่นั่นเด้ข้าวโพดก็สิบ่มีคือกันติล่ะเฒ่า
เออแม่นอยู่เด้อล่ะเนาะมันสิมีอยู่บ่ฮะ
มีสิครับ กับประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ฟรีสำหรับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธกส สำหรับเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสจ่ายเพียง ยี่สิบสามบาทหกสิบสตางค์ต่อไร่ สำหรับเกษตรกรที่ต้องการความคุ้มครองเพิ่มเติม สามารถจ่ายเพิ่มตามระดับความเสี่ยงของพื้นที่ได้ดังนี้ พื้นที่เสี่ยงต่ำ สาม บาทต่อไร่ พื้นที่เสี่ยงปานกลาง สิบ บาทต่อไร่ และพื้นที่เสี่ยงสูง ยี่สิบสาม บาทต่อไร่ โดยคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากภัยน้ำท่วม หรือฝนตกหนัก ภัยแล้ง ฝนแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง ลมพายุ หรือพายุไต้ฝุ่น ภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็ง ลูกเห็บ ไฟไหม้ และภัยจากช้างป่า ความคุ้มครองพื้นฐาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม สองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ ในกรณีที่ความเสียหายเกิดจากศัตรูพืชหรือโรคระบาด ความคุ้มครองพื้นฐาน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเงื่อนไขความคุ้มครองและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคปภ.หรือติดต่อสำนักงานคปภ.ใกล้บ้านนะครับ
โอ้ยมันมีจังซี่อยู่ติ
คันมีจังซี่มันก็หายห่วง
คปภ.คุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเฮา
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ชวนเที่ยวงานกินปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ Food Valley by Green Market เพชรบูรณ์ครั้งที่สามช็อปกันสนั่นชิมกันสบายชิลกันตลอดงานสินค้าเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ที่มีคุณภาพสาธิตการทำอาหารเพื่อสุขภาพแจกกล้าผักสวนครัวฟรีสนุกกับกิจกรรมตราชั่งอย่างใจทายน้ำหนักถูกรับผักปลอดสารพิษกลับบ้านฟรีทันที
พบสินค้าเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ที่เลือกสรรมาเพื่อคุณสินค้านาทีทองราคาพิเศษและไข่ไก่ฟองละหนึ่งบาท
ยี่สิบเก้ามิถุนายนรับฟังความรู้จากปราชญ์ชาวบ้านจังหวัดพิจิตรคุณจักรพฤกษ์บรรเจิดกิจผู้คิดค้นวิธีเพาะเห็ดโคนป่าจากจุลินทรีย์จากปลวกและทำเกษตรอินทรีย์กว่า ยี่สิบ ปีชมมินิคอนเสิร์ตสุดมันจากคู่หูคู่หาลูลูลาล่า สามสิบมิถุนายนโชว์สุดสนุกจากขวัญใจชาวร็อกตูนบอดี้สแลมก๊อปปี้โชว์
มาร่วมดูแลร่างกายไปพร้อมๆกันกับงานกินปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ Food Valley by Green Market เพชรบูรณ์ครั้งที่สาม
สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มเสาร์อาทิตย์ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มิถุนายนนี้พบกันที่ตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ติดพระใหญ่จังหวัดเพชรบูรณ์อย่าพลาดนะครับมีของอร่อยๆเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลย
กรมประมงกำหนดพื้นที่และระยะเวลาฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่หรือวางไข่เลี้ยงตัวอ่อนเพื่อบริหารจัดการให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำและระบบนิเวศไว้อย่างยั่งยืนตามหลักการป้องกันล่วงหน้าโดยห้ามมิให้ใช้เครื่องมือทำการประมงทุกชนิดเว้นแต่เครื่องมือที่กำหนดให้ใช้ภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้เบ็ดทุกชนิดที่ไม่มีลักษณะเป็นเบ็ดต่อกันเป็นสายมากกว่าหนึ่งตัวตะแกรงสวิงช้อนยอและชนางซึ่งมีขนาดปากกว้างไม่เกินสองเมตรและไม่ทำการประมงด้วยวิธีประดาตั้งแต่สามเครื่องมือขึ้นไปแหที่มีความลึกไม่เกินหกศอกหรือสามเมตรสุ่มฉมวกซ่อมไซตุ้มอีจู้ลันโปงและโทงหรือเครื่องมือที่มีลักษณะและวิธีการคล้ายคลึงกันการทำการประมงในพื้นที่แหล่งน้ำปิดที่ไม่ติดต่อกับแม่น้ำหรือลำธารธรรมชาติหรือเพื่อศึกษาวิจัยหรือทดลองทางวิชาการโดยได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีกรมประมงให้สามารถทำการประมงได้ฝ่าฝืนมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทหรือปรับจำนวนห้าเท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่ได้จากการทำการประมงหนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ชัยนาท นครนายก นครปฐม นครสวรรค์ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ลพบุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี สระบุรี อ่างทอง อุทัยธานี จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตราด ปราจีนบุรี ระยอง สระแก้ว ตาก ขอนแก่น ชัยภูมิ หนองบัวลำพู และกรุงเทพมหานคร งดจับสัตว์น้ำในฤดูมีไข่ อนุรักษ์ไว้ใช้อย่างยั่งยืน